2 ชิ้นพอนะคะเปลี่ยนไปกินปลาอื่นค่ะเพื่อจะเอาโอเมก้าปลาช่อนปลาทูน่าปลาทูปลาแซลมอนสลับกันนะคะ คนที่ชอบกินอาหารพวกเครื่องในสัตว์ทุกชนิดจะมียูริกสูงถ้าเรากินตือฮวนไป1ชามยูริกจะสูงขึ้นเท่าตัวเลยค่ะสำหรับการกินตือฮวน1ชาม ตือฮวนนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นต้องระวังค่ะอย่าทานบ่อยนะคะมันจะอยู่ในหัวใจเส่งจี้ตับกระเพาะพวกนี้จะมียูริกค่อนข้างสูงนะคะ ขา พี่ถามว่ายอดผักบางอย่างมียูริกสูงทุกยอดหรือไม่ ไม่ทุกยอดค่ะ ยอดที่มียูริกสูงเช่นยอดชะอม ยอดกระถิน ยอดแคไม่มีค่ะยอดตำลึงไม่มีค่ะ แต่ถ้าพี่กินชะอมชุบไข่ทอดวันละแพเล็กๆทุกวันยูริกสูงค่ะ กินกระถินวันละกำมือหนึ่งทุกวันในผักสดยูริกก็สูงแต่ถ้าไปกินยอดหนึ่งไม่เป็นไรยอด2ยอด นะคะแต่ชะอมค่ะชะอมพี่ต้องกินกันเป็นทีงแพเล็กๆหั่นใส่จานจิ้มน้ำพริกเพราะฉะนั้นยูริกก็จะทำให้ยูริกในร่างกายค่าพิวรีนมันจะสูงขึ้น นะคะ ตอนนี้ดูนะคะสูงอายุแล้วต้องการอาหารอะไรบ้างเขาบอกว่าพี่ความต้องการอาหารเนี่ยจะลดลงแต่จะมีปริมาณสารอาหารบางตัวที่พี่ต้องกินเพิ่มมากขึ้นนะคะต้องกินให้ครบกี่หมู่คะ5หมู่ต้องกินอะไรบ้าง5หมู่ ต้องกิน โปรตีนไขมันพี่ตอบไม่ได้เป็นอาหาร5หมู่ค่ะเป็นสารอาหารค่ะ5หมู่คือต้องกิน ข้าวกินเนื้อสัตว์กินผักกินผลไม้และกินไขมันอันนี้คืออาหาร5หมู่แต่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตแร่ธาตุวิตามินอันนี้เป็นสารอาหารนะคะ กินอาหารในปริมาณน้อยเน้นคุณภาพ เคยกินข้าวทิ้ง2จานต้องลดลงค่ะแต่เน้นคุณภาพของอาหารดูนะคะคุณภาพอาหารอะไรที่พี่ควรจะต้องกิน นะคะเขาบอกว่าความต้องการตัวแรกเลยพลังงานเนี่ยร่างกายต้องการลดลงก่อน นะคะ นะคะเขาบอกว่าเมื่อ ความพลังงานจะลดลงทุกๆ10 ปีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันไปเกี่ยวกับกระบวนการเผาผลาญในร่างกายด้วย นะคะจนถึงอายุ 60-69 และลดลงเมื่อ 20% เมื่ออายุ 70ดูนะคะ ตัวเลขอันนี้ต้องเปลี่ยนนะคะอันนี้เป็นของคนต่างประเทศ ผู้ชายพอมาอายุ 60 ต้องการเท่ากันหมดค่ะคือ 1,600 จดไปแค่ 1,600 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะดูตัวแรก คาร์โบไฮเดรตค่ะก็คือกลุ่มข้าวแป้ง เขาบอกว่าต้องได้ 55% จากใน 100% เนี่ยต้องมีข้าวอยู่ 55 นะคะ เน้นเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนี่คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ได้แก่ข้าวกล้อง กลุ่มเผือกมันนี่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะกินธัญพืชบ้าง พี่ดูข้าวนะคะต่อไปนี้ตักข้าว1 ทัพพี 1 ส่วนพี่ต้องตักให้ได้เท่านี้พอ นะคะ เริ่มเย็นนี้นะคะเริ่มเย็นนี้ เพื่อสุขภาพดีค่ะให้ตักข้าวเท่านี้1 ทัพพี นิดเดียวค่ะนิดเดียวไม่เยอะ เพื่อสุขภาพ รับรองค่ะบอกแล้วฟังจบพี่น้ำหนักลดลงทันทีเลยค่ะเริ่มเย็นนี้เลยนะคะ1 ทัพพี1 ทัพพีตักเป็นข้าวใส่ปากได้แค่4 คำ เพราะฉะนั้นเย็นนี้เริ่มเลยนะคะพี่ขาให้ตักข้าวกี่ทัพพีคะ พี่เสื้อน้ำเงินบอก1 ทัพพีเก่งมากแต่พี่เสื้อชมพูยังตัก3 ทัพพีอยู่ ให้ตักข้าวเอาเนื้อที่ข้าวที่หายไปแทนที่ด้วย ผักและผลไม้เขาบอกว่าถ้าพี่อยากได้วิตามิน E วิตามิน E มีหน้าที่คือช่วยทำให้เซลล์ในร่างกายแข็งแรง ให้พี่เติมในข้าวนะคะเติมกลุ่มธัญพืชลงไปในข้าวที่พี่หุงกิน เติมตัวไหนบ้างทราบไหมคะ ให้พี่ข้าว1 กระป๋องให้เปลี่ยนจากข้าวขาวเป็น ข้าวกล้องข้าวกล้องจะมีสีนวลๆแบบนี้ค่ะไม่ใช่สีม่วงนะคะสีม่วงเป็นข้าวมันปูเป็นอีกพันหนึ่งของข้าวกล้อง นะคะอันนั้นอ่ะมันจะนุ่มน้อยกว่านี้ให้พี่เอาข้าวกล้อง1 กระป๋อง ใส่ หยิบลูกเดือยไป1 กำมือใส่ไปในข้าวและให้พี่หยิบถั่วเขียวเลาะเปลือกรู้จักถั่วเขียวเลาะเปลือกไหมคะอีก1 กำมือใส่ลงไปในข้าวซาวให้เข้ากัน แช่ไว้20 นาที แล้วค่อยกดไฟค่ะ แต่พี่มักจะขี้ลืมต้องเตือนนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าว เตือนตัวเองนะคะว่าต้องไปกดไฟแช่ไว้ก่อน 20 ถึง 30 นาทีแล้วกดไฟค่ะพี่จะได้อาหารชั้นเลิศอุดมไปด้วยวิตามิน E ค่ะ แล้วก็ได้โปรตีนคุณภาพค่อนข้างดีไขมันต่ำในข้าวที่พี่กินแทนที่พี่จะกินแต่ข้าวแล้วได้แต่เส้นใยอาหารเท่านั้น วิตามิน B ในข้าวมีวิตามินอะไรคะ B อะไรคะ มี B1 B12 B2 เพราะฉะนั้นถ้าเรากินข้าวซ้อมมือเราก็จะได้วิตามินพวกนี้ไป มันก็จะป้องกันหลายๆโรคนะคะ ดูนะคะอันนี้ข้าวนะข้าวเหนียวค่ะ อันนี้เนี่ยให้พลังงาน80อันนี้ก็ให้80แต่กินได้ ครึ่งทัพพี เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไปกินร้านส้มตำที่ไหนนะคะ ไปกินร้านส้มตำนะคะ ข้าวเหนียว1กระติบห้ามกินคนเดียวหมด เพราะว่า1/80มันได้แค่ ครึ่งทัพพี ถ้าผู้ชายหยิบมาก็ปั้นเดียว เนี่ยค่ะ80ให้พลังงาน80กิโลแคลอรี่ อะไรนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียนเป็นภัยกับเราอย่างยิ่งเลยค่ะข้าวเหนียวทุเรียน นะ1กระติบนะคะให้กินได้3คน ดิฉันเคยสังเกตค่ะไปนั่งทานไก่ย่าง ส้มตำยังไม่มาไก่ย่างยังไม่มาข้าวเหนียวหมดไปแล้ว1กระติบกับแจ่วจิ้มแจ่วบางคนเอาแจ่วไปเดาะน้ำตาลนิดนึงค่ะมันอร่อยเค็มๆเปรี้ยวๆข้าวเหนียวหมดไปเลยค่ะ1กระติบ อันนั้นน่ะเรากำลังทำร้ายตัวเองอย่ากินเยอะค่ะพี่ขา เราไม่จำเป็นต้องกินกลุ่มนี้เยอะเพราะเราไม่ได้เป็นชาวไร่ชาวนาเราทำงานสบายแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะสบายแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วเราจะไปนั่งกินนอนกิน นะคะ กินข้าวโพดบ้างค่ะ ข้าวโพด1ทัพพีกลุ่มนี้กลุ่มที่ดิฉันยกให้ดูตัวอย่างเนี่ยให้พลังงาน80กิโลแคลอรี่ทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าพี่จะกินข้าวโพดต่อไปนี้ห้ามฟาดหมดฝักค่ะ เพราะถ้า1ฝักใหญ่ๆ super sweet 10 บาทมันคือ2เท่าของอันนี้ค่ะ นี่แหละค่ะพี่ขามันก็มาเป็นหน้าท้องหน้าแขนหน้าขาเรานั่นแหละค่ะก็จากการกินไอ้พวกนี้เยอะเกิน เพราะฉะนั้นข้าวโพด1ฝักพี่ต้องแบ่งครึ่งเอามาส่วนเดียวก็จะได้เป็น80จำไว้เลยค่ะว่าครึ่งฝักเล็กเท่ากับ80ถ้ากินทั้งฝักเกือบ200แคลอรี่ วิธีที่พี่จะเผาผลาญพลังงาน200นะคะ ให้มันหมดเดียวนั้นเลยนะพี่ต้องไปว่ายน้ำ10 นาที ถึงจะเผาผลาญหมด200ยังไม่ได้200เลยค่ะต้องประมาณ 15-20 นาที นะคะสำหรับเผาผลาญข้าวโพด1ฝัก ต่อไปนี้ห้ามกินข้าวโพดหลังกินข้าว เพราะเท่ากับพี่จะได้ข้าวแป้ง2เด้ง ถูกไหมคะถ้าพี่กินข้าว80ให้พลังงานพี่มากินข้าวโพดอีกก็ให้พลังงานอีกแต่เราไม่ได้ทำงาน2เด้ง